สื่ออย่างแซมลักเฮิร์สนะครับผมออกมาเปิดเผยว่า Dean Henderson นะครับผมผู้รักษาประตูตัวสำรองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะที่ตอนนี้ถูกปล่อยยืมไปให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมได้รับอาการบาดเจ็บนะครับผมแล้วต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับผมซึ่งมีการคาดการณ์ว่าการผ่าตัดครั้งนี้นะครับผมจะทำให้ Dean Henderson นะฮะต้องเก็บรักษาตัวนะครับผมเพื่อให้หายดีนะฮะยาวนานจนถึงเดือนสิงหากันเลยทีเดียวนะครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยสัญญายืมตัวกับฟอเรสต์ก็จะหมดลงเรียบร้อยนะครับผมและดีนก็จะกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ถือว่าเป็นการรักษาตัวนะครับผมที่ค่อนข้างจะนานนะครับแล้วก็เพราะเหตุนี้นะครับผมแซมลักเฮิร์สนะฮะก็เลยออกมาเปิดเผยว่าเหตุนี้แหละอาจจะต้องทำให้แมนยูนะครับผมจำเป็นจะต้องไปดึงผู้รักษาประตูตัวสำรองมาเผื่อไว้นะครับผม หนึ่งถึงสอง คนด้วยกันนะครับผมเพราะว่าผู้รักษาประตูตัวสำรองของเราเนี่ยตอนที่อยู่กับเราตอนนี้อย่างแจ็คบัตแลนด์นะครับผมก็น่าจะตกลงสัญญากับกลาสโกว์เรนเจอร์ได้แล้วนั่นเองนะครับผมส่วน Dean Henderson เนี่ยถ้าหายเจ็บกลับมาเนี่ยอาจจะต้องมีการเรียกความฟิตนะครับผมไม่แน่ Dean Henderson เขาก็ไม่อยากจะเป็นตัวสำรองก็ได้นะครับผมเลยต้องทำให้แมนยูนะฮะสนใจที่จะไปดึงผู้รักษาประตูตัวสำรองมานั่นเองนะครับผมซึ่งแซมลักเฮิร์ตก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะฮะยังไม่ได้ระบุว่าแมนยูเนี่ยต้องการจะไปดึงใครมานะครับผมเพื่อมาเป็นประตูสำรองนะครับผมสลับกับหลวงเดย์นั่นเองนะครับผมแต่ที่ผมดูดูไว้เนี่ยและเขาน่าจะยอมเป็นตัวสำรองนะฮะก็มียานซอมเมอร์นะครับผมโอ้โหแต่ว่าผมว่ายานซอมเมอร์ไม่น่าจะมานะครับเพราะว่าตอนนี้นอยเออร์ก็เจ็บนะครับผมก็ยึดมือหนึ่งของบาเยิร์นยาวๆนะครับผมโอเคและนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับผมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม